สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า อีวาด นะครับ เอาล่ะ เล่นเกมมาแล้วก็ไปหาคนกันดีกว่า ไหนดูหน่อยสิโอ้โห โอ้โห โอ้โห เสียงปืนแบบมันมันอืมสวัสดีพี่ สวัสดี สวัสดีนะพี่ อืม สวัสดีนะ สวัสดีนะ เฮ้ยอย่ายิงผมเลยนะ อย่ายิงผมนะ โอ้ พวกเขาในใจดีจริงๆเนาะ โอ้ ดูดิ สุดยอดไปเลย เย้ กูหนีดีกว่า หนีดีกว่า อืม ดูไว้ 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 อืม เท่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 นี่ นี่ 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 เป็นไง เออ เอาของมาเลย อันนี้ค่อยใช้ดีกว่า เอ้า แล้วจบพอดี เอ้า โอ้ ชิบหาย แซน แซนไล่กู แซนไล่กู โอ้ แซน กูฆ่ากูแซน กูเปิดแบ็คไทม์ใส่กูแซน โอ้โห ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ตอนนี้เราหนีแซนมาแล้วนะฮะ แซนหรือสเกลิทันนะฮะ มีคนล้ม มีคนล้ม ไปช่วยเขา ไปช่วยเขา โอ้โห แซน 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 โอ้โห พี่ชาย อย่าพึ่ง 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 เห็นคนอยู่แถวนี้นะ อุ้ย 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 แซน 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 แซนตามกู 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 ช่วยด้วย อะไรเนี่ยหาคน ไอ้ยี่นี่จำสแกร์กูช่วยกูด้วย เอ้ย โอ้ ขอบใจมากเลย โอ้ เจอแฟนอีกแล้ว โอ้ เออ วิ่งมาหามันทำไมวะ ต้องตายโง่สิ ตานี่เอาจริงแล้วเนี่ย นี่สไลด์ยังโหด สไลด์ยังโหด โอเค โอเค วิ่งไปทางนี้น่าจะเจอคน โอ้ วิ่งไปหามันนี่แหละ แม่งเอ้ย กลับกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ มานี่มานี่ ตรงนี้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 ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัย ไม่ต้องห่วงเพื่อน กูไปแล้วเพื่อนบ๊ายบาย <laughs> ไอ้เหี้ยแซน แซน ไอ้แซน แซนดักหน้ากู โอเคไม่มีคนล้มอยู่ตอนนี้ ไม่ห่วงหรอกถึงจะมีแซนกูก็ไม่ไกล ว้าตาย ดูเหมือนว่ามันจะเกิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปให้เราตัวรอดละ นี่ต้องเตรียมไอ้นี่ไว้ เอา เสียงตัวอะไรวะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมีคนอยู่ อู้ my god อืม มันอยู่ไหนไม่รู้ คนอยู่ตรงนี้ คนอยู่ตรงนี้ โอ้โห ผมเต็ม กูได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้ตามหลังมาด้วย L L เท่จังเสียง ไป กูกลับแล้ว มีของอะไรปะโอ้โห กูไม่ได้เตรียมอะไรเลยเหรอเนี่ย ตรงนี้ มันสั่นแบบสั่นสุดขีด มีคนแบกไปแล้ว โอ้ย ไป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  เสียวหลังเลยเมื่อกี้ ต้องถือนี่ไว้แล้ว ใช้งานในยามจำเป็นได้ ไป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  กูโดนไล่ ไอ้เหี้ยกูโดนไล่ No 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 โอเคหยุดละ โอเคเพื่อนไป อันนี้ไงใช้ได้อีกรอบ คนล้มเต็มเลยวะ อู้ อู้ยไม่เอ้ยตายกันหมดแล้ว เฮ้ยเย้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 โอ้ยอย่ารอดอย่ารอดอุ้ย เฮ้ยตายห่ามาแล้ว เหลือหกคน โอ้วู้กูรอด ไอ้ โอ้มาแล้วอุ้ย ซอสพิเศษมูจิ มูจิโกด โอ้ what the fuck อะไรเนี่ย เฮ้ยฮะอุ้ยเร็วมาก โอ้โหหนีไม่ได้เลยโอ้ยชุบหน่อยชุบหน่อย สวย โอเคเราต้องหลบเราต้องหลบเราต้องหลบ อุ้ย มีคนไหน เออ อ้ามีคนตายแล้ว เรามารวมกันเออ เอาชีวิตรอด โอ้ หมดปกติ easy easy ไม่ยากไม่ยาก เปิด night vision โอเค โอ้ย easy เลยต้องเต้นอะไร เนี่ยชิวชิวชิว โอ้ โอ้ โอ้โอ้ my god เราวิ่งกันดีกว่านะฮะ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น อุ้ยอุ้ย
Stop Gay Ben.
หันขวาไปเจอไอ้นี่เลย
Stop Gay Ben. Take control and press the Gay Ben.
The fuck มันมันรวมตัวมันเยอะเกินไป
ยังโหดเลยอะ
มา ตายด้วยกันมา
ตาตาย
ตายไปด้วยกันดีกว่า
ตาล้ม
ว้ายเอื้อ
いやいや、お前も動くな。
ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย